จ้า สวัสดี สวัสดีวันนี้หนูจะมาวิ่งเล่นนะพี่กระเจ้า พี่กระเจ้ามาวิ่งเล่นมาพี่กระเจ้ามาวิ่งเล่นกันเถอะพระเบงมาเล่น
โอ๊ย ไม่เกี่ยวยาว่ามันเจ็บ
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพท ช็อป ดอท คอม
แล้วก็เปื้อนเลยโอ๊ยขั้วไม่เล่นอันนี้พอโอ๊ย ขั้ว อย่า ขั้ว ห่วย โอ๊ยขั้ว ไม่เอาไปเล่นกับตัวอื่นถ่ายคลิปไม่อยู่ ไป ขั้วมันเจ็บเอากินนี่แหม มันตัวไงเหรอโอ๊ยเจ็บ ข่าวขั้ว ไป ไปเร็วๆเดี๋ยวจะพากให้ ไป
โอ้ โอ้บรรยากาศตอนเช้าคือดีแต่ว่าโอ้เสียงหมาทางไหนเฮาวะ หมาใต้บ้านไหนวะ
ไม่เอา อย่า มันเจ็บนะขั้วนี่ดูเบิ่งป้าดมันกัดแขนผมพี่น้องมึง จนละมือมันเหรียญแห้งอีนี่มันบ่รู้ว่ามันเหรียญแห้งเบิ่ง ก๊อกน้ำมันก็กัดพูดอ่ะ แล่นต่ำบุญนึงก๊อกพูด อันนี้ก็ต่ำหัวกับบ่มีเว้ยเบิ่งมีแต่มันผู้เดียวเลย
อันนี้หนูไม่ได้ทำ ไม่จะมาใส่ร้ายนะ ว่าแต่ ทำไมเหนื่อยจังเลย หรือว่าเราเป็นโรคอ้วนนะเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเช้านี้ ต้องมาวิ่งออกกำลังกายยายบอกว่าต้องออกกำลังกายถึงจะจ่อยปะนะไปหากินข้าวกันนะวะ ไปดีกว่าเฮ้ยจะตามมาทำไมล่ะเมื่อกี้ยังไล่เราอยู่เลยตามมาทำไม ไปแล้วตามไม่ทันกันแล้วกัน ว้ายเลยเกือบเล่นครับพ่อพี่หนูเกือบเล่น
เจ็บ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 
ไปเลยพี่กระเจ้า พี่กระเจ้าไปเล่นกับหนูมา
บอกกูบ่เล่นนะมึงมึงเล่นหยาโพด
พี่กระเจ้ามา
โอ้ยกูยังมากูบ่เล่น
เนี่ย
โอ้พลังกูเริ่มมาสู่มึงแล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งทั้งบุ้ยทั้งเขาทั้งหมุดเบิ่งมันโหลด พุ่นพุ่นนั่น
โอ้ยอย่ามากวนกู
พี่กระเจ้า
โอ้โหเอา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  เจ้าไปเลย เอามาเลยเขาเจ้าเอามาเลย เอามันให้ตายเลยเอามัน เอาให้มันจืดเลยเออเอามัน เออ เอาอีกจับมันให้ได้จับมันให้ได้เออ จับมันเจ้าเอาให้ได้เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าจับมันเจ้าลัดหน้ามันลัดลัดข้างหน้าสิอย่าวิ่งตามตูดดักหน้าดักหน้า
โอ้เมื่อยเลยมาทันแล้ว
จับเออ
มาสิ
โอ้โอ้หายใจมาทันเลยแป๊บนึง
มาสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดทำไมเราโอ้ กระจอกมากเลย ทำไมหยุดเร็วจังกำลังสนุกเลยอะ
เขาว่าอย่าไปเหยียบต้นไม้ อย่าไปเหยียบมันจะพัง
ไปกินข้าวกันเมื่อกี้ผิดแผน
เจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงกูได้ยินเสียง
ไปไหนอีก อ้าว เอาไปเบิด อ้าวกูเหลือไปนั่นนี่ อ้าวพี่น้อง อัน คลิปจบไปเด้อ มาไปอยู่ละ